ท่านผู้ชมครับ เกษตรกรถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้อย่างมากนะครับ จะพูดไปก็คงจะไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้หรอกครับน้ำท่วมครั้งไหนเกษตรกรก็จะเป็นกลุ่มแรกๆนะครับที่ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย ในขณะเดียวกันสภาพอากาศที่วิปริตแปรปรวนท่านผู้ชมอาจจะพอทราบนะครับว่าหลังจากที่มีน้ำท่วมหนักแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะรอดพ้นจากวิกฤตจากความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับถัดจากนี้ไปก็จะมีความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งใครจะกระทบเป็นด่านแรกก็เกษตรกรอีกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องมาดูกันว่าสิ่งที่เกษตรกรเผชิญกับความวิปริตแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนั้น จะมีการรับมือกันอย่างเป็นระบบอย่างไรหรือไม่วันนี้ผมจะคุยกับทั้งผู้สื่อข่าวที่ลงไปในพื้นที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณเนติชาวแล้วก็คุณพิมพิมลผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจของเราที่วิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจในด้านต่างๆผมไปที่คุณเนติชาวก่อนนะครับคุณเนติชาวตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณเนติชาวครับช่วยสรุปให้เราสั้นๆหน่อยครับว่าสิ่งที่คุณเนติชาวพบเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากรายงานข่าวน้ำท่วมแล้วนะครับสภาพปัญหาที่เกษตรกรเขากำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ มันหนักหนาขนาดไหนและมันเป็นอย่างไร
ครับสำหรับผมได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเดือดร้อนของเกษตรกรนะครับซึ่งเป็นชาวนาที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องและอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจากการที่ได้ลงพื้นที่ทำข่าวครับพบว่าเกษตรกรบริเวณดังกล่าวได้รับผลกระทบอย่างหนักพอสมควรเลยนะครับในสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ติดกับไม่ห่างจากประตูระบายน้ำโพพระยามากนักและเส้นทางของเกษตรกรที่อาศัยอยู่ก็เป็นเส้นทางที่น้ำจากประตูระบายน้ำโพพระยาจะไหลมาสู่พื้นที่ของประชาชนแห่งในชุมชนดังกล่าวนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ถือเป็นจุดหนึ่งในการเป็นทุ่งรับน้ำครับทำให้เกษตรกรที่ประกอบอาชีพเป็นชาวนาในแง่ของภาคการเกษตรแน่นอนว่าได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับซึ่งประชาชนชุมชนแห่งนี้ก็เป็นการประกอบอาชีพชาวนาก่อนหน้านี้เป็นการทำนาตามฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับจากการได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านครับช่วงที่เกิดน้ำท่วมได้มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำให้ชาวบ้านตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีน้ำเข้าท่วมพื้นที่
ครับ
แต่ในแง่ของภาคเกษตรกรรมชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้กระทบมากนักนะครับ แตกต่างกันกับชุมชนอีกฝั่งหนึ่งสถานที่ที่ผมไปดูบริเวณนั้นก็จะมีถนนขั้นกลางระหว่างสองชุมชนนะครับ ชุมชนแห่งหนึ่งจะมีน้ำท่วมขังสูงพอสมควรเลยตอนนี้ แต่ชุมชนอีกแห่งหนึ่ง หลังถนนก็จะเป็นชุมชนที่อยู่นอกแนวการระบายน้ำมีถนนขั้นกลางทำให้น้ำไม่เข้าท่วมพื้นที่มากนักนะครับ ซึ่งประชาชนในชุมชนแห่งนี้ก็ประกอบอาชีพเป็นชาวนาด้วยเช่นเดียวกัน
ก็เป็นความแตกต่างนะครับของผู้ที่เป็นเกษตรกรเป็นชาวนาด้านหนึ่งก็
ครับ
ไม่หนักเท่าไหร่อีกด้านหนึ่งก็หนักนะครับอันนั้นคือในพื้นที่
ครับ
ซึ่งคงไม่ใช่เฉพาะที่สุพรรณบุรีนะครับเรายกกรณีสุพรรณบุรีมาเป็นกรณีตัวอย่างนั่นคือสถานการณ์ในพื้นที่
ครับ
คุณพิมพิมลครับในภาพรวมแล้วเนี่ยครับประเมินยังไงว่าเกษตรกรของเราเดือดร้อนมากน้อยสักขนาดไหนและเขาได้รับความช่วยเหลืออย่างไร
คือมันจะมีเกณฑ์ช่วยเหลือมาตรฐานอยู่ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าจังหวัดเนี่ยประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินเมื่อไหร่
ครับ ฮะ
ก็จะมีเงินที่ไปช่วยเหลือเกษตรกรแล้วแต่ชนิดของพืช
อ่าฮะ
แล้วแต่ชนิดของการปศุสัตว์ หรือว่าการประมงนะคะ
ครับ
ตอนนี้ที่มีการประเมินเนี่ยถ้าเกิดว่านับจากกันยายนมาถึงตุลาคมนะคะ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยมีประมาณในพื้นที่ 50 จังหวัด
ครับ
ไม่น้อยกว่า 5 ล้านไร่
อือฮึ
มูลค่าความเสียหายกระทรวงเกษตรประเมินไว้ว่าประมาณ 8,000 กว่าล้านบาทเทียบเป็น
ครับ
GDP หรือว่าการเติบโตของทางเกษตรเนี่ยก็ประมาณ 0.2 ถึง 0.5% นะคะเขาคิดแบบนี้ค่ะ
อือฮึครับ
แต่ว่าการชดเชยความเสียหายเนี่ยก็คือจะมีหลายรูปแบบนะคะ ยกตัวอย่างสมมติว่าข้าวก็จะมีไร่ละ 1,340 บาทนะคะ ไม่คนละไม่เกิน 3 ไร่แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะเป็นอย่างเช่นสัตว์ปีกก็อาจจะเป็นตัวละไม่เกิน
อือฮึ
100 บาท ไม่เกิน 1,000 ตัว ก็จะมีเป็น เรียกว่าแต่ละประเภทเขาก็จะมีข้อจำกัดแบบนี้ค่ะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะคะ
ครับ
ไม่พอกับ
อือฮึ
สิ่งที่เขาสูญเสียไปละค่ะ
มันควรจะต้องมีแผนอะไรที่เรียกได้ว่าบูรณาการหรือว่ารับมือกันอย่างยั่งยืนตอนนี้มันมีหรือยังครับ
มันค่อนข้างยากเพราะว่ามันเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศนะคะ
ครับ
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันอยู่เหนือการควบคุม แต่ว่าการ
อ่าฮะ
ที่จะทำเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการตั้งรับมากกว่า
ครับ
ตั้งรับก็คือถ้าเกิดว่านอกเหนือจากเงินฉุกเฉินที่รัฐบาลให้แล้ว
ครับ
คุณมีการประกันภัยไหมอย่างเช่นข้าวหรือว่าข้าวโพดจะมี2พืชเท่านั้นที่มีการประกันภัยพืชผลนะคะ
อ่าฮะ
เป็นข้าวนาปี
ครับ
แต่อย่างอื่นๆน่ะก็ไม่มีนะคะ
อือฮึ
คือถ้าเรียกว่าอยู่บนความเสี่ยง ถ้าเกิดเหตุเมื่อไหร่ก็ต้องรับไปแบบนั้นนะคะ
ครับ
แต่มันก็จะเป็น เรียกว่าอย่างน้ำท่วมเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวก็ไป
ครับ
มันจะเป็นระยะสั้นมาแล้วก็ไปหรืออาจจะมีภัยแล้งสลับกัน
ครับ ครับ อ่าฮะ
อันนั้นก็เป็นระยะเป็นช่วงเหมือนกันค่ะ
ครับ
ยังไม่เห็นสิ่งที่
อ่าฮะ
เรียกว่าเป็นแผนระยะยาวจริงๆเลยอะค่ะ
ครับเช่นนี้แล้วเราก็รับมือไปตามสถานการณ์ตามสภาพการที่เกิดไปเรื่อยๆ
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะเอาละครับเมื่อในระดับนโยบายที่คุณพิมพิมลติดตามมาเนี่ยมีคำตอบว่าแบบนี้คุณเนติชาวครับ ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
เขาคิดว่า เขารับได้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเขารับได้กับการช่วยเหลือแบบมีสถานการณ์ก็แก้กันไปมีภัยพิบัติก็ช่วยเหลือกันไปเป็นครั้งครั้งคราวคราวหรือว่าเขามองว่า มันควรจะต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างไหมที่จะรองรับในอนาคต
จากการที่ผมได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าอยากให้มีการบริหารจัดการน้ำในระยะยาวนะครับ
ครับ
ในแง่ของการระบายน้ำออกจากทุ่งต่างๆครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะแม้ว่าจะมีน้ำท่วมสูงครับแต่ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีครับชาวบ้านก็มองว่าสามารถที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ไม่มากก็น้อยครับในแง่ของภาคการเกษตรครับ
ก็ถือว่าพอรับได้ใช่ไหมครับไม่เป็นอย่างนั้นเอาละครับในพื้นที่บอกว่าพอรับได้คุณพิมพิมล
ครับ
อยากเสริมคุณเนติชาวหน่อยนะคะคือมีกรณีที่
ครับ
ดิฉัน ไปเจอนะคะทาง แหล่งข่าวซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ขนาดกลางนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ปรากฏว่า ตอนนี้ลุ้นรายนาทีเลยนะคะว่าน้ำเนี่ยจะท่วมถึง อาคารโรงเรือนเลี้ยงไก่หรือยัง คือหมายถึงว่ามันท่วมไปแล้วค่ะแต่จะถึงตรงจุดที่เป็นจุดระบายอากาศหรือยัง
ครับ
เพราะถ้าถึงจุดนั้นแปลว่าไก่ที่อยู่ในโรงเลี้ยง ซึ่งมีอยู่ 200,000 ตัว อาจจะต้องไม่รอดนะคะ
ครับ
เรียกว่าน้ำมันมาแล้วมันไปไม่ได้อะค่ะ
อือฮึอือฮึอันนั้นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทีนี้คุณวิมลในภาพรวมแล้วนะครับจะมี
นี่ ใช่ ค่ะ
ข้อมูลเชิงวิชาการหรือใครหรือเปล่าครับที่เขาคาดการณ์ว่าแนวโน้มของปัญหาเกษตรกรที่เราจะเจอเนี่ย
ค่ะ
มันมีอะไรบ้าง
ปัญหาจริงๆแล้วอ่ะเรื่องการฉกฉวยโอกาสหรือว่าการที่เราจะส่งออกข้าว
อือฮึ
ซึ่งเป็นพืชส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ภาคลุ่มภาคกลางค่ะ
ครับ
มันกลับไม่ใช่เป็นเรื่องนี้สิคะ
ครับ
มันกลับเป็นเรื่องของ คุณภาพของสินค้าแล้วก็ราคาที่มันสูงเพราะว่าต้นทุนมันสูงค่ะ
ครับ
กลายเป็นว่าที่เราส่งออกได้น้อยลงอย่างปีนี้นะคะ
ฮะ
น่าจะส่งออกได้ประมาณ 5.5 ล้านตันข้าวสารนะคะสำหรับการส่งออกข้าว
ครับ ครับ
กระทรวงพาณิชย์พยายามจะดันให้ได้ 6 ล้านตันนะคะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ
ครับ ฮะ
นั่นมันมาจากว่า ถึงแม้ราคาเราจะต่ำลง
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเงินบาทเราก็อ่อนลงด้วยนะคะ ตอนนี้ 33 บาทกว่าเนี่ย
ครับ อ่าฮะ ข้าวราคาตกลงมากฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเรา จะส่งออกได้มากขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าต้นทุนเราสูงกว่าคนอื่นค่ะ อย่างอินเดียค่ะ ปากีสถานนะคะ
ครับ
ต้นทุนเขาต่ำกว่าเราเยอะมากเลยค่ะ อย่างราคาที่เสนอขายในตลาดโลกเนี่ยต่ำกว่าเราเป็นร้อยร้อยเหรียญนะคะ
อือฮึ ครับ
ทำให้เขาเนี่ยสามารถเรียกว่าไปแย่งส่วนแบ่งตลาดได้มากขึ้นนะคะ
ครับ
และแต่เวียดนามเองพวกข้าวนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ เวียดนามก็สามารถมาแย่งตลาดเราได้
โอ้
มันทำให้ไทยเนี่ยตอนนี้ก็อยู่อันดับ 3 ก็จริงค่ะ แต่ว่าปากีสถานก็กำลังจะเร่งตัวขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ปัญหาคืออยู่ที่ต้นทุน มันต้องย้อนกลับไปที่เรื่องนโยบายค่ะมันจะกลายเป็นว่าเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ย
อ่าฮะเป็นปัจจัยแทรก
เป็นปัจจัยแทรกใช่
อ่าฮะ ครับ
แต่ทีนี้มันปัจจัยที่ใหญ่กว่าคือการที่เราพยายามไปอุดหนุนเกษตรกร
ครับ
ตลอดเวลาและทำให้เกิดผลผลิตในปริมาณมากโดยที่ไม่มีคุณภาพ
อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ย เพิ่มปริมาณการผลิตข้าวขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ต้องควบคุมสิ่งต่อไปเนี่ยควรจะเป็นการจำกัดพื้นที่ปลูกให้มันลดลงค่ะ
อือฮึ ครับ
ทุกวันนี้ 70 ล้านไร่ของข้าวมันน่าจะลดลงไปเหลือสัก 60 กว่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคือสิ่งที่รัฐพยายามอยู่
ครับ อ่าฮะ
แต่ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่ารัฐยังใช้วิธีการประกันรายได้ค่ะ
ครับ ครับเราหยิบยกสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็เกษตรกรได้รับผลกระทบมาเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อที่จะขยายความไปยังปัญหาที่เกษตรกรเผชิญอยู่ปัญหาที่ประเทศชาติเผชิญอยู่อย่างที่คุณพิมพิมลสรุปให้เราฟังนะครับว่าเราควรจะมีรายได้จากการส่งออกข้าวหรือพืชพันธุ์ธัญญาหารได้มากกว่านี้แต่ก็ไม่ได้อันเนื่องมาจากประเด็นต่างๆนี่คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับเราซวนเซจากปัญหาโควิด -19 ในด้านเศรษฐกิจมากแล้วนะครับควรจะมีช่องทางที่จะมีรายได้เพิ่มพูนการเกษตรเป็นทางหนึ่งแต่ก็พบปัญหาอย่างที่ว่านี่แหละครับวันนี้ขอบคุณทั้งคุณเนติชาวที่อยู่ที่สุพรรณบุรีขอบคุณคุณพิมพิมลนะครับและทั้งหมดนั้นคือ Newsroom ห้องข่าวไทย PBS ติดตาม Newsroom ได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ช่วงข่าวค่ำนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมและทีมข่าวไทย PBS ทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ